ก็แต่งตัวแบบนี้เหมือนเป็นแบบคาสโนวาเหมือนกันนะ ดูเหมือนรวยอ่ะ ดีใจมากเลยอ่ะเจอ
เจอใครคะดีใจใคร
เจอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เกิดว่ามี vlog ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
ไม่ใช่เอ็นด้วยนะ
ในเกสบล็อกสด บาง อ๋อต้องไปทำ
ต้องไปทำผม
ที่ยืนมากขึ้น
ครับ
ได้เอ่อมีโอกาสได้ใช้เสียง ผมสวยไหมคะ
พูดไม่เป็นเลย
แอปแบลหน่อยเร็วแอปแบล เออเออเออ
พูดไม่เป็นเลย
พี่ก็ดีเนาะแต่ว่า มั่นใจกว่าไหมพี่ว่าคุณมั่นใจกว่า
อ่ะอันนี้ดูมั่นใจกว่า
ดีกว่า
ติดก็ยากไปอีกเพราะว่ามันอยู่คนละฝั่ง
อยู่คนละฝั่งเพราะว่าขวาทับซ้ายจะเป็นผู้หญิงนะฮะใช่ป่ะฮะ
ฝั่งนี้เหรอฮะ จริงเหรอ
ใช่ซ้ายผู้ชายซ้ายทับขวา
เหมือนคนใส่กระดุมไม่เป็นอ่ะ
เพื่อไม่ระบุเพศเนี่ย
ก็แต่งตัวแบบนี้เหมือนเป็นแบบคาสโนวาเหมือนกันนะ ดูเหมือนรวยอ่ะ สถานที่ถ่ายทำจริงครับ ก็นี่คือการเดินซ้อมในสถานที่จริงนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ ไม่เคยไม่เคยเดินเลยครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยงงมากเลยอ่ะ นี่มือเย็นเลยเนี่ย แล้วเดินกับใครเกรซ
นะครับ pose ที่หนึ่งของเราก็คือ center เลยตรงนี้นะคะบางท่านอาจจะหันหน้ามาก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ค่อยมาซ้ายมาขวานะคะ เพราะว่าจะให้ผู้ทรงระหว่างกลางได้สัมผัสใกล้ชิดกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงกลางนี้แล้วก็กลับมา มีท่าอะไรเสริมไหมคะที่ คุณเปิดจ๋าถ้าซ้ายขวาเสร็จหันกลับมาข้างหน้า
โอเค
คนต่อมาน้องเกรซ Blocking ที่ทุกคนสวยแล้วไม่มีใครบังใครนะคะอย่าให้ใครบัง blocking ทุกคนจำนะคะ blocking จุดตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ
จบแล้วกับการซ้อมใหญ่ เดี๋ยวเราเอาจริงแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นมาก มือเย็นเจี๊ยบ ไปเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าต่อครับ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย ดีใจมากเลยอ่ะเจอ
เจอใครคะดีใจคะ
เจอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนว่ามี vlog ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
ไม่ใช่เอ็นด้วยนะ
เกเกสก็สด
เฮ้ยหรือว่าไม่พอไหมไปแต่งหน้าก่อนได้ครับ เดี๋ยวผมค่อย โอเค ขอบคุณขอโทษ เป็นแฟนคลับนางตอน The Face ครับ เจอกันแต่งหน้าก่อนเหมือนกัน สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องสวัสดีเป็นทางการด้วยที่จริงรายการเราไม่เป็นทางการขนาดนั้น ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้ผมมาคุยกับพี่เกรซนะครับ ซึ่งดีแบบดีใจมากติดตามตั้งแต่ The Face นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็เชียร์ตลอดแล้วตอน้ฉากจบบนรถไฟคือ
โอ ค่ะอุ้ย
เป๊ะมาก
บนรถไฟคือแบบยากยากยากและหินมากจำไม่เคยลืมเลยอะ
จริง ดูเครียดมากจริงนะ
เครียดสิคะ The Face นะคะ
ชอบชอบมาก แล้วก็เมื่อคืนเอาจริงนะสาบานสาบานให้ฟ้าผ่าตาย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อคืนดูคลิป
จริงมาก
พี่เฟสตอนที่ เอ่อเมมโมรีน่ะ
อ่า
ใช่แล้วอยู่วันนี้เตือนมาเฮ้ย ตายแล้วมามาจริงเหรอวะดูแต่งานใช่ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยดีใจมากครับ
อืม
วันนี้ดีใจมากก็
ค่ะ
มาคุยกันนิดนึงเรื่องวันนี้เรามาเดินที่ แอล จี บี ที คิว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีแบบมีความคิดเห็นอะไรตรงนี้บ้างไหม
คือบาง
อ๋อ
อ๋อต้องไปทำผม
ต้องไปทำผม เก็บทุกช็อตนะเก็บทุกช็อต
back backstage มาก เอ่อตอนนี้เกดรู้สึก happy มากจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ประเทศไทยด้วย
อืม
ทุกเกือบทุกประเทศบนโลก
ครับ
เริ่มเปิดรับสังคม แอล จี บี ที คิว คือเหมือน เหมือนมีที่ยืนมากขึ้น
ครับ
ได้เอ่อมีโอกาสได้ใช้เสียงของตัวเองมากขึ้น่
ใช
ได้มีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นจริงๆเกสเกสก็เอ่อ straight นะว่า
แอบแอบอยากถามเหมือนกันนะว่า เป็นแนวไหนนะ แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยออกเป็น straight
เออเป็น straight แต่บางทีเราก็รู้สึกเหมือนเราเป็นกระเทย
เหมือนมาก
เหมือนมากค่ะ
<laughs>
เกว่าตอนเนี้ยในสังคมน่าจะมีมุมมอง ที่แตกต่าง ถ้าเทียบกับเมื่อประมาณแบบ
โอ้โห
สิบปีที่แล
สิบน่าจะสิ้บน่าจะสิบ
วอะไรประมาณนี้เราเกสว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีมากๆมันมันไม่ใช่เรื่องของการแบ่งแยก
อืม ถูก
อีกต่อไปแล้วอะ
ถูก จะบอกว่าวันนี้แม่ผมมาดูผมด้วยนะ
จริงปะคะ
คือคือผมอะเดินแบบครั้งแรกในชีวิต
อ๋อเหรอ
แล้วผมแบบว่า อยากให้แม่เห็นคือ
แต่เชื่อว่าวันนี้คุณแม่น่าจะคุณแม่ก็จะภูมิใจค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณเฟซมาก ก็ขอบคุณมากๆไอดอลมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
อุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แต่ว่าที่จริงที่จริงวันนี้วันนี้ก็คือเป็นช่วงพาแม่เที่ยวนะ
อ๋อก็พาพาคุณแม่มาดู
ใช่ก็เลยมาแพร่มาดู Fashion show
Fashion show เก๋มากยังไงล่ะ
ใช่ <laughs> โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้นี้เป็นไงบ้างเดิน Catwalk ครั้งแรกในชีวิตของผม
ก็ก็ดีนะสำหรับเอ่องานแรกได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเค ให้ไว้ เก้าจุดห้า
อันนี้ เก้าจุดห้า ด้วย
เอ่ออีกห้าคะแนนอีกห้านี่กักไว้ก่อน
สู้เกรซคนข้างหลังได้ไหม
อ๋อเขาสู้เราไม่ได้หรอกเนาะ
เออ อย่างนี้แหละ
ภาพเราไม่ติดหรอก
ก็เขาเรียกอะไรนะ ก็ต้องรักลูกเป็นธรรมดาเนอะเข้าข้างลูก
ใช่ใช่นี่คือธรรมชาติใช่แต่ถ้าจะหาว่าใครดังกว่ามาม่าดังกว่า ฝรั่งทุกคนมองกูแกอย่างนี้ยังเสือกมาแลดตรงนี้อีก
<laughs> อันนี้จริง
แต่ว่างานนี้ทั้งหมดความดีความชอบต้องยกให้คุณกรุง
กุ้งอีกแล้วเหรอ
เออ เพราะถ้าไม่มีคุณกรุงไม่มาถึงบัดนี้
ก็เดี๋ยวเจอกันหมาม้าฝากแก่ไปเล่าได้หน่อย
เจอกันนะ วันหลังแก่ไปเล่าได้ แล้วก็เล่าว่าไล่มาแรดที่นี่ด้วย
อ่ะวันนี้ เออ วันนี้ชวนแม่เที่ยวก็คือชวนแม่มาดู Fashion show
ใช่ใช่ถูกต้องซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้ลูกชวนไม่มีโอกาสได้เหยียบถึง
เออ เออเออ
บัลลังก์นี้เอาอย่างนี้
เออ เออ เออ
โอเค bye bye โชคดี
bye bye สวัสดีครับ
อ่ะ สมสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่สุดยอด
ยาย ยาย
<laughs>